Beartai On LINE EP นี้นะครับ Nuishow พาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าข้ามมหาสมุทรมาตะลุยนครลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ในงาน CES 2016 ส่วนบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เรามอบหน้าที่ให้กับผู้ชายคนนี้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Las Vegas Convention Center รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน CES Consumer Electronics Show นะครับ ปีนี้ 2016 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ยักษ์ที่สุดในแวดวงเทคโนโลยีของโลกเลยทีเดียว คุณผู้ชมสังเกตนะฮะว่าแขกที่มากันที่นี่นะครับ เป็นนักธุรกิจ เป็นผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรม IT เทคโนโลยี เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเสียง เครื่องเล่นต่างๆ มากมายเลยทีเดียวมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ และเราไปดูพร้อมกันนะครับ ผมชอบจริงๆเลยฮะ งานนี้ไม่มีขายของนะฮะเขามีแต่มาดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้รู้จักกันก่อน และก็ที่สำคัญเขามีการสอน เขาสอนคนที่เข้าร่วมงานให้รู้ถึงเทคนิคต่างๆ ของแต่ละแบรนด์ที่นำเสนอกัน นี่สิครับ งานมหกรรมเทคโนโลยีอย่างแท้จริงต้องเป็นแบบนี้ แม้ว่าการแถลงข่าวเปิดตัว Nikon Key Mission 360 ครั้งนี้นะครับ Nikon ยังไม่เปิดเผยราคา แล้วก็วันแรกจำหน่ายด้วย แต่ก็ดูเหมือน Nikon จะทำการบ้านกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันมาอย่างดี โอ้โห คุณผู้ชมดูดิฮะ มีอุปกรณ์เมาส์นะฮะ ก็คือยึดติดฐานทุกรูปแบบเลย จะดำน้ำก็มีอุปกรณ์กันน้ำให้นะครับ จะมีการติดหน้ารถก็ทำได้ ติดเรือ surfboard ต่างๆ ก็ทำได้อย่างดีนะครับ หรือแม้กระทั่งนี่ติดจักรยาน และนี่แหละครับที่หน้าบูธ Nikon นะครับแหมก็มีโชว์รูมในเรื่องของการถ่ายแบบ 360 องศานะครับ จะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ เพราะว่าเคยเห็นที่เมืองไทยแล้ว Index Event Agency เนี่ยเขาก็เคยทำ solution นี้ออกมา ความเจ๋งก็คือว่าจะมีระบบลงทะเบียนก่อนนะใช้ iPad ลงทะเบียนนี่แหละ หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ตัว RFID กับเรามานะครับ ซึ่งแน่นอนฮะพอเราแตะติดเขาก็จะรู้แล้วว่าเราคือ user profile คนไหน พอเราเดินต่อแถวเข้าไปไปแตะครั้งหน้าห้องติดนะทันทีที่ถ่ายเสร็จนะครับนี่ฮะภาพจะส่งหาเราทางอีเมลทันที ผมถ่ายออกมาแล้วก็เก๋ดีเหมือนกัน สรุปนะฮะจากบูธ Nikon ที่เราได้เห็นไปในครั้งนี้ CES 2016 Nikon ก็เปิดตัว 3 รุ่นใหญ่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น D5 ที่หลายคนรอคอยกันอยู่สำหรับกล้อง Professional นะครับ ได้ ISO ถึงระดับ 3,280,000 โอ้โห อันนี้ไม่ต้องใช้แฟลชอีกต่อไปแล้วล่ะ ถ่ายกลางคืนนี่ยังเป็นกลางวันได้นะฮะ แล้วก็ยังมี D500 นะครับ รุ่นเบาลงมาหน่อย และที่ฮือฮากันมากก็คือ Key Mission 360 ตัวนี้แปลกเพราะว่า Nikon เป็นกล้องใหญ่ แต่ลงมาเล่นตลาด Action Cam หรือกล้องขนาดเล็กที่ติดตัวไปกับกิจกรรมอันท้าทายต่างๆในแต่ละวันด้วย โอ้โห หลายคนพูดเลย ผมเองก็บอกว่านี่มันเป็นการประกาศศึกกับ GoPro ชัดๆ นี่ จะรู้ว่าชนกับ GoPro จริงหรือไม่คุณผู้ชมต้องดูตรงนี้ฮะ บูธ Nikon อยู่ซ้าย บูธ GoPro อยู่ขวา โอ้โห นี่ มาซัดกันอยู่ตรงนี้เลยทีเดียวนะฮะ ก็ลองไปเทียบสเปคกันเลยนะฮะว่าสู้กันไหวหรือเปล่า ไม่ใช่หวอรถตำรวจหรือรถพยาบาลนะครับ นี่รถฟอร์ดเขาแสดงคอนเซปต์ของเซ็นเซอร์ที่จะอยู่รอบตัวรถยนต์นะครับ สิ่งที่ฟอร์ดกำลังนำเสนออยู่ ใช้สิ่งที่เรียกว่า Velodyne Velodyne หน้าตาวันนี้อาจจะยังดูใหญ่หน่อยนะฮะ แต่ในอนาคตอาจจะย่อและให้มันอยู่ในส่วนหนึ่งของตัวรถได้เลย จะสังเกตว่าจะมีรังสีนะครับของคนที่อยู่รอบข้างรถทั้งหมดนะเป็นจำนวนมหาศาลก็คือคนที่ยืนอยู่ณบูธตอนนี้ตัวผมก็ด้วยนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่เรื่องของการขับเคลื่อนแบบอัจฉริยะ หรืออัตโนมัติในอนาคตอันไกลนั่นเอง แต่ตอนนี้เราจะรู้แล้วล่ะครับว่าใครอยู่รอบรถเราได้บ้าง คุณผู้ชมครับนี่คือ NVIDIA โอ้ เห็นโลโก้นี้คุณผู้ชมน่าจะแปลกใจพอๆที่ผมรู้สึกอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือฮอลล์แห่งยานยนต์ มีแบรนด์รถยนต์มากมายเต็มไปหมดเลยมีอัดแน่นโชว์วิสัยทัศน์และก็เทคโนโลยีของตัวเอง NVIDIA เนี่ยได้เรียนรู้จากเกม ความหมายคือเรียนความเป็นเกม เอามาเป็นระบบการขับเคลื่อนรถยนต์อัตโนมัตินะครับหรือที่เรียกว่า Self Drive เขาเรียนรู้เรื่องอะไรฮะเรียนรู้ว่าถ้าเกมมันขับเคลื่อนไปได้ด้วยระบบอัตโนมัติ มันก็น่าจะเอาความอัตโนมัตินั้นเนี่ยมาใช้กับรถยนต์จริง ๆ ได้ ปัจจุบันก็เลยออกผลิตภัณฑ์ออกมา 2 ตัวด้วยกันนะครับ ตั้งชื่อว่า Drive PX กับ Drive CX นะครับ ซึ่งเป็นชิปเซตในการที่จะไปติดตั้งกับรถยนต์จริง ๆ และภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือการ demo จริง ๆ นะครับ เป็นการขับจากพาโลอัลโต ย่านซิลิคอนวัลเลย์มหานครของโลกไอทีเนี่ยขึ้นเหนือไปทางซานฟรานซิสโก ซึ่งเราจะเห็นว่าเขาไม่ใช้คนขับในการขับขี่ แล้วก็ใช้ชิปเซตตัวนี้นะครับในการที่จะแสดงให้เราเห็นเรื่องนี้น่าสนใจนะครับ เรากำลังมองถึงอนาคตของยานยนต์ที่เราจะขับขี่กันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในอนาคตนี้ BlackBerry ยังอยู่นี่ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ชื่อชั้นชื่อเสียง BlackBerry ในตลาดมือถือหรือ mobile เนี่ย สิ้นสลายไปแล้วไม่ใช่หรือ ยังอยู่ครับ เพราะว่ากิจการของเขายังคงดำเนิน และเขาก็ยังมีนักคิดนักพัฒนา ฉะนั้นเขาเอาระบบปฏิบัติการ QNX นะคุณไหมเขาเคยคิดจะเอาไปใส่ในโทรศัพท์มือถือนะครับเขาเอามาใส่ในรถยนต์แทนนี่ คุณผู้ชมครับจากที่ได้คุยกับคุณอเล็กซานเดอร์เจมส์นะเขาพูดน่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าในเมื่อรถยนต์ทุกคันในยุคนี้นะครับ ต้องมีจอ 1 จอตรง operate ตรงนี้ แล้วก็ต้องมีคอนโซลด้วย ก็ทำให้มันกลายเป็นจอเดียวกันเลย ฉะนั้นคอนเซปต์ของ QNX ก็คือผสานทุกสิ่งอย่างให้มันลิงก์กันนะฮะคุณจะมีไฟล์จากสมาร์ทโฟนก็ได้ คุณก็ดึงเข้าไปผ่านบลูทูธเล่นเพลงได้ เพราะว่า Activity หรือกิจกรรมส่วนใหญ่ในรถปัจจุบันนี่คืออะไรบ้าง ก็คือมีฟังเพลงนะครับ ฟังวิทยุนะครับ รับข่าวสาร รวมไปถึงเรื่องของ Navigator หรือนำทาง ฉะนั้นมันก็จะ integrate ให้มันเข้ามาอยู่ด้วยกันในนี้ ไอเดียที่น่าทึ่งก็คือว่ารถคันนี้ใส่ซิมการ์ดด้วยเพราะว่าเราขับรถอยู่ในรัฐเนวาดานี่เมืองลาสเวกัสใช่ไหมครับ แต่เราเกิดอยากฟังรายการวิทยุจาก LA Los Angeles นี่เราก็เรียกมาได้เลย เพราะว่าทุกสิ่งอย่างก็ผ่านอินเทอร์เน็ตมาอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นคอนเซปต์ณวันนี้ QNX ก็พร้อมที่จะเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับรถยนต์ทุกยี่ห้อที่จะเอาสิ่งนี้เอาไปใช้ และคิดว่าน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้ในประเทศไทยด้วยครับ
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเทคโนโลยีล้ำๆและภาพบรรยากาศในงาน ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกใน EP ต่อไปครับ